สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะมาพูดถึงเรื่องการจัดสวนที่ถูกหลัก แห่งศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ คือวันนี้จะมาพูดถึงว่าการจัดสวนที่ดีควรอยู่ ฝั่งตะวันออกของบ้านนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือฝั่งตะวันออกของบ้านเรา ฝั่งฝั่งตะวันออกที่ควรปลูกหรือจัดสวน เพราะว่า เป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ยามพระอาทิตย์สาดส่องแสงลงมาทั่วสวน และต้นไม้ของเราก็จะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ก็ เปรียบเสมือนกับชีวิต ของเรานะคะ จะมี ได้มีการเพิ่มพลัง ในการดำเนินชีวิต ในวันต่อต่อไป ด้วยร่างกายที่ แข็งแรงและสมบูรณ์ และทำให้ คนที่อยู่ใน บ้านมีความร่มเย็นเป็นสุขกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวนหย่อมหรือสวนต้นไม้ที่นำมาลงก็ควรจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้มงคลต่างๆ ที่ชื่อดีมีความหมายนะคะ สวนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นสวนที่บ้านที่มีพื้นที่เยอะนะคะ เลยสามารถนำต้นไม้ต้นใหญ่ๆลงมาปลูกได้ แต่เราจะไม่แนะนำเพื่อนๆที่ พื้นที่มีน้อยนะคะ หรือพื้นพื้นที่ไม่มากน่ะ ก็จัดแค่พอสวยงามพอเป็นมงคลก็พอค่ะ เอาแค่ไม้ดอกไม้ประดับสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆ ก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ที่ให้เพื่อนๆชมในวันนี้ คือสวนของเราซึ่งมีความกว้างขวางพอที่จะ นำต้นไม้ที่เป็นมงคล ต้นใหญ่ๆมาลงได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นที่เราจะ นำเสนอยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ นี่คือต้นสนฉัตรค่ะเพื่อนๆ ชื่อก็เป็นมงคล เป็นตัวแทนของ ความ มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะว่าต้นของเขาอ่ะ จะแผ่กิ่งก้านขึ้นไปตามต้น เป็นชั้นชั้นชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ และมีความสวยงาม มีความชื่อเป็นมงคล และก็อีกต้นหนึ่งคือ กล้วยไม้ค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้ก็เป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและความอดทนค่ะ นี่ค่ะ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้พื้นที่เรามีเยอะเลยเราสามารถเอาต้นไม้ต่างๆมาลงได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นนี่ก็คือ อันนี้ก็ต้น หยกกาญจนา เป็นตระกูลแก้วกาญจนานะคะ อโกนิมา อันนี้ก็เสริมบารมี ส่วนต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยก็คือต้นส้มจีนหรือส้มจี๊ดค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไม้มงคล ที่จะมานำเสนอให้นำมาปลูกสำหรับพื้นที่ที่มีเยอะๆ ก็เอามาลงได้นะคะ เป็นตัวแทนของความร่ำรวยค่ะ ต้นส้มเนี่ย ทีนี้จะพาเพื่อนๆชมสวนดูนะคะ ว่า สวนเรามีไม้มงคลชนิดใดบ้างที่ปลูกอยู่ ข้างๆตะวันออกของบ้านนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเศรษฐีก้านป่องค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เศรษฐีก้านป่อง นี่ค่ะ ก้านเขาจะเป็นป่องๆอ้วนๆ นี่ค่ะ ต้นนี้ใหญ่มาก อยู่คู่กับเรามา สิบปีได้แล้วค่ะ สิบกว่าปี และนี่คือข้างๆกันก็มีเสน่ห์จันแดงค่ะ แล้วต้นนี้ คือ โชคเก้าชั้นค่ะเพื่อนๆ โชคเก้าชั้นนี้ก็มาพร้อมๆกันกับเศรษฐีก้านป่อง ต้นนี้ก็เป็นสิบปีแล้วค่ะ สูงสวยงามมากๆเลยค่ะ และต้นที่เห็นอยู่นี่ คือ ถังเงินถังทองค่ะเพื่อนๆ เขาใหญ่โตมาก หัวเขา ใหญ่ คับกระถางแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องได้หากระถางมาเปลี่ยนแล้วค่ะ นี่คือถังทองนะคะ อันนี้สำหรับพื้นที่ ที่มีมากพอที่จะเอา ไม้มงคลต่างๆมาลง แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็ซานาดู กล้วยไม้ แต่เราจะตอนนี้เราจะต่อไปนี้เราจะมาพูดถึง ท่านที่พื้นที่มีน้อย ไม่มีที่พอจะจัด เราก็แนะนำให้หา อ่างบัวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อ่างบัว มาตั้ง แล้วก็เพื่อ ความเป็นมงคลควรจะมีปลาสวยงามแหวกว่ายไปด้วยนะคะ ในน้ำเพื่อว่าจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาของน้ำ ก็จะส่งผลให้เงินทองของเราไหลมาเทมามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ ต้นดอกบัว ควรเอามาลงในกระถางด้วยค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ คิดว่า พื้นที่มีน้อย ก็ แนะนำให้เพื่อนๆไปปรับใช้เอานะคะ เอานำวิธีของเราไปปรับเปลี่ยนใช้กับพื้นที่ของเพื่อนๆได้ค่ะ ขอให้แต่ว่า เราทำเราปลูกแล้วเราคิดว่าดีและมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่ได้เดือดร้อนใครแถมทำให้ สวนของเราสวยงามยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ